เฮ้ยแล้วอ่ะ เฮ้ย เอาละครับ เฮ้ยมาแล้วเหรอ เฮ้ย อ่ามีเสียง เช็ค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  สวัสดีอ่า ท่านผู้ชมครับ นี่คือการทดสอบ การไลฟ์สดครั้งแรกของสถานีแบบวุดวุดครับ ก็ สัญญาณอาจจะติดติดขัดขัดหายหายบ้างครับ ก็ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกครับเป็นครั้งแรกของการไลฟ์สดตรงนี้ครับผม ก่อนอื่นครับก็ต้องขอบคุณ ท่านผู้ชมนะฮะที่เข้ามากดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของเราต่อไปครับผม แล้วก็ จะพยายามสร้างสรรค์ผลงานของเราต่อไปเรื่อยๆครับผม นะครับ ก็ วันนี้ก็เป็นไลฟ์สดครั้งแรกครับผม ก็รู้สึกเขินๆนิดหน่อยนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณ ขอบคุณ คนที่มาติดตามนะตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ถึงปัจจุบันนะครับ ก็ อยู่ด้วยกันแล้วก็อยู่เป็นยาวๆตลอดตลอดครับ ก็สำหรับใครที่ อยากจะดูคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ ได้ใน แชทนี้นะครับ หรือใต้คลิปนี้ก็ได้ครับผมนะครับ ก็ ก่อนอื่นฮะต้องบอกก่อนว่าการทำช่องสถานีแบบวุดวุดเนี่ยก็คือ ทำเกิดจากเพราะเกิดจากตัวเราครับ คือเกิดจากความชอบในเรื่องราวที่เราสนใจ แล้วก็เอาเรื่องราวเหล่านั้นเนี่ย มาทำ มาทำเป็นคอนเทนต์บางทีก็เอาเรื่องที่เกี่ยวกับ เรื่องราวในชีวิตประจำวันเรื่องราวส่วนตัว ความทรงจำของเรานะครับ ก็เอามาทำเป็นคอนเทนต์ ลงในช่องนี้ได้ครับผม นะฮะ ก็ อ่า ก่อนอื่นฮะนอกจากขอบคุณ จำนวนผู้ติดตามทุกๆคนแล้วครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องขอบคุณฮะขอบคุณ เว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์ครับที่ ผมได้นำภาพของเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยมาประกอบในคลิป ในช่องผมก็ต้องขอบคุณมากถ้าไม่มีภาพเหล่านั้นก็ผมก็คงไม่มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังในช่องผมครับ ครับก็ การทำ YouTube ครับ การทำ YouTube เนี่ย สิ่งที่สำคัญครับ สิ่งที่สำคัญครับก็ เราต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของลิขสิทธิ์นะ สำคัญมาก โดยเฉพาะเพลงครับ เพลงที่ถือว่าแรงมากครับ เพลงนี้ถือว่าแรงมากเพราะฉะนั้น จะสังเกตว่าถ้าใครเคยติดตามคลิปในช่องผมเนี่ย อย่างเช่นคลิปที่ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องราวของวงไมโครของ วินนี่โอแกนของวงนูโว ของคาราบาวของ พี่เบิร์ดธงชัย ผม ไม่กล้าเอาเพลงของศิลปินเหล่านี้มาใช้ประกอบคลิปนะครับเพราะว่ามันมีเงื่อนไขของลิขสิทธิ์อยู่นะครับจำเป็นอย่างยิ่งครับที่ต้องเอาเพลงที่ใน YouTube เนี่ยที่เขามีให้เราใช้เอามาใช้ครับผม ครับ ส่วนใครที่อยากจะฟังเพลงเหล่านั้นครับสามารถไปติดตามใน TikTok ผมได้นะ ผมก็จะทำ คลิปลักษณะแบบเดียวกันแต่จะเป็นเพลงของศิลปินคนนั้นเลยก็สามารถไปติดตามได้ในในช่องทางนั้นนะครับก็ ครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณนะสำหรับการติดตาม ในคลิปในช่องของผมครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับ การติดตามไลฟ์สดของผมด้วยนะครับผม วันนี้ก็เป็นการลองไลฟ์ครั้งแรกครับ อ่าครับ ลองไลฟ์ฮะ นี่คือการทำไลฟ์ครั้งแรกครับแล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการติดตามคลิปวิดีโอในช่องผมครับอ่าวันนี้เรานำเสนอในเรื่องราวของ อ่าคอนเทนต์ Club Fin Day Club Fin Day นี่คือเกี่ยวกับอะไรครับ Club Fin Day นี่คือเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ในชั่วโมงการเรียนการสอนของผมครับ ครับอ่าก็สวัสดีครับผมก็ขอบคุณครับที่ติดตามครับผม ขอบคุณฮะขอบคุณมากๆครับผม ครับ ก็ อ่าสำหรับในวันนี้เรานำเสนอในเรื่องราวของ Club Fin Day ในตอนพิเศษตอน เรื่อยๆไปเรื่อยๆไปจนแก่นะผมนำเรื่องราวของ ความทรงจำที่ผมน่ะเคยสอนอยู่กับเด็กๆกลุ่มนั้นครับแล้วมันก็เป็นความทรงจำมาถึงวันนี้ครับก็เลยเอามารวบรวมเอามาเอาภาพที่ผมถ่ายนะมาจัดทำเป็นเว็บไซต์นะครับจัดทำเป็นเว็บไซต์จัดทำเป็นคลิปจัดเป็นจัดทำเป็นช่องครับผมก็ เอามาเอามาทำเป็น อ่า คอนเทนต์ในช่องครับก็ อ่าสำหรับเรื่องราวใน Club Sunday ในที่ได้รับชมในตลอด อ่าหนึ่งสัปดาห์ที่แล้วแล้วก็สัปดาห์นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันเสาร์วันอาทิตย์นี้ครับก็ก็จะมีอ่าอีกสองรายการวันเสาร์นี้ครับก็จะเป็นรายการพิเศษครับรายการที่ผมอะทำคลิปของผมเนี่ยในช่อง TikTok ของผมแต่ผมเนี่ยจะเอามาอัพลงใน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามได้ฮะติดตามได้นะครับกับ รายการพบกันทุกวันศุกร์ศุกร์ในที่นี้คือสอเสือ อ่าตะอุขอไข่วันศุกร์ครับผมครับวันศุกร์ทุกวันคือวันศุกร์ครับนะครับ ก็ อ่าสวัสดีครับผมอ่าสวัสดีครับก็ขอบคุณครับที่เข้ามาทักทายกันในไลฟ์สดครั้งนี้ครับผม นะครับ ก็ <coughs> แล้วก็วันอาทิตย์นี้ก็จะเป็นคอนเทนต์อ่า ทักทายแบบวุดๆครับ แต่เป็นในคนในเรื่องราวในคอนเซ็ปต์ที่ว่า ถามเองตอบเองครับ ไม่มีใครถามคำถามที่ไม่มีใครถามแต่ผมเนี่ยอยากบอกอยากเล่านะครับผมก็จะมาเล่าถึงเรื่องราวของการทำ คลิปในช่องผมครับ อ่าว่าคลิปแรก ในช่องผมเนี่ยเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไรเป็นเรื่องอะไรเป็นคอนเทนต์อะไรไม่มีใครอยากรู้ครับแต่อยากเล่าครับก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่ว่า ถามถามเองตอบเองนักเลงพอครับผมครับก็ ไม่รู้ว่าอันนี้ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมการไลฟ์สดของเขาเนี่ย ได้ยินเสียงผมชัดไหม โอเคไหม นี่ผมก็ลองไลฟ์ครั้งแรกนะ คือการทำการทำ YouTube เนี่ย <coughs> อ่าสบายดีครับผมขอบคุณครับ การทำ YouTube ครับ อ่า หลายคนกังวล ในเรื่องราวต่างๆนะครับ ว่าอุปกรณ์เนี่ยไม่พร้อม อุปกรณ์ไม่พร้อมครับ อุปกรณ์เนี่ยไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นประเด็นสำคัญเลย อุปกรณ์ เราไม่จำเป็นที่ต้องมี production ใหญ่ๆ อ่าปังๆขนาดนั้นครับ กล้องมือถือฮะกล้องมือถืออะตัวเดียวอ่ะ อ่าถ้าคุณรู้จักการใช้โปรแกรม ในมือถือถ้าคุณรู้จักวิธีการตัดต่อในมือถือเนี่ย ระดับอ่า ระดับของการทำตรงนั้นน่ะ เทียบเท่าเลยนะ นะครับเพราะฉะนั้น การที่เราเข้ามาทำ YouTube เนี่ยอันดับแรกอย่าเพิ่งท้อครับ อย่าเพิ่งท้อผมทำ <coughs> ผมทำช่องเนี่ยมาประมาณ อ่าผมทำช่องนี้คลิปแรกที่ผมทำก็ประมาณปีสองพัน สองพันสิบแปดนะครับ โอ้กี่ปีแล้วสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สี่ปี สี่ปีฮะสี่ปีที่ทำช่องนี้ฮะ สี่ปีที่ทำช่องนี้มาก็ ก็ทำมาเรื่อยๆครับว่างก็ทำฮะ ว่างก็ทำนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการทำคอนเทนต์ในช่องเรานิดหน่อยครับ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ฮะ ทุกคอมเมนต์ทุกความคิดเห็นที่เข้าไปเขียนใต้คลิปของผมนะครับอ่านหมดทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ครับผมถือว่า พวกคุณนี่คือ เพื่อนกันนะครับแล้วก็ติดตามกันอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆครับผมครับ ก็ นะฮะ ตอนนี้ผมเปิดเพลงด้วยนะ ผมจะฟังเสียงผมอะ ว่ามันจะมีไหมเดี๋ยวขอฟังหน่อยนะ ผมจะฟังเสียงผมในในคลิปอะ ว่ามันเสียงมีมันมีเสียงไหม นะครับ อ่าครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนสวัสดีทุกทุกคนครับสวัสดีท่านผู้ชมครับในวันนี้ครับ เดี๋ยวขอเดี๋ยวผมขอฟังเสียงในช่องนิดนึงนะ อยากรู้อ่ะ ก็ได้อยู่นะก็มีเสียงอยู่ อ่าได้อยู่ได้อยู่ โอเค ครับก็ วันนี้ก็เป็นวันพุธนะฮะ วันพุธเกี่ยวกับอะไรวันนี้พูดพูดไปเรื่อยฮะพูดไปเรื่อยนะครับก็ช่วงนี้ครับ เป็นช่วงของ สถานการณ์โควิดครับโควิดเนี่ย เราต้องตรงนะว่าเรารู้อ่ะกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในโควิดเนี่ย มันแบบว่า ทุกคนเครียดมาก ทุกคนเครียดมากเลยนะ ทุกคนกังวลมากเดินไปไหนมาไหนเนี่ยเราเนี่ยไม่รู้ใครเป็นใครเลยนะ เดินไปไหนมาไหนเนี่ยเราไม่รู้ว่า ติดหรือไม่ติดเนี่ย อ่า สิ่งเดียวที่สำคัญครับ วัคซีนที่สำคัญที่สุดครับ คือวัคซีนที่มาจากตัวเรา สำคัญอย่างยิ่งครับ การ์ดไม่ตกครับผม การ์ดไม่ตกนะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มหันมาให้เราเนี่ยใส่แมสสองชั้น อ่าใส่แมสสองชั้นเนี่ยมันจะช่วยป้องกันได้ครับผม ก็ ขอให้ทุกคนครับ ที่รับชมคลิปในช่องผม แล้วก็รับชมไลฟ์สดครั้งนี้ของผมครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยจากโควิดทุกประการครับผม และเราเชื่อว่า เราเชื่อว่า เราจะต้องผ่านสถานการณ์นี้ไปได้นะครับ โควิดมันมาเดี๋ยวมันก็ไปครับ ครับ มันมาเดี๋ยวมันก็ไปครับ ก็วันนี้ก็ขอจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะ ก็อันนี้เป็นการทดลองไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ ทดลองไลฟ์สดครั้งแรกครับผมนะครับสู้ไปด้วยกันครับผมครับ ทดลองไลฟ์สดครั้งแรกอ่าในช่องของผมเลยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ติดตามอ่าช่องผมนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามตั้งแต่ศูนย์ถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็ต่อต่อไปนะครับ ก็ยังไงก็เมตตาผมก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ ถีบผมให้ไปถึงเป้าหมายสักทีครับนะฮะแล้วก็ระหว่างทางครับ ผมก็จะสร้างสรรค์ผลงานของผมต่อไปเรื่อยๆครับอย่าลืมครับเสาร์อาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์นี้ครับ กับสองรายการอ่าวันเสาร์กับรายการพบกันทุกวันศุกร์นะครับ เป็นการนำคลิปจาก TikTok เนี่ยมาออนบน YouTube ของผมนะครับ แล้วก็ส่วนวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นการนำอ่าเรื่องราวเกี่ยวกับการทักทายพูดคุยอ่าในคอนเซ็ปต์ที่ว่าถามเองตอบเองนะฮะกับเรื่องราวเกี่ยวกับคลิปแรกของผมในช่องสถานีแบบวุดๆครับ ก็ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณทุกคนที่ติดตามไลฟ์สดครั้งนี้ครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ในไลฟ์สดนี้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์อ่าหลายๆอ่าคลิปที่คุณได้คอมเมนต์นะฮะเราก็จะเอาไปอ่าพัฒนาปรับปรุงช่องเราต่อไปครับ ก็ขอบคุณขอบคุณมากครับผม ขอบคุณจริงๆครับ แล้วก็เจอกันใหม่โอกาสหน้า วันนี้ สวัสดีครับแล้วเจอกันครับ โอเคครับฟังเพลงนิดนึงนะ มีเพลงได้มีเพลงได้อ่าโอเคครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ